สบายดีพอ่อแม่พี่น้องมเมื่อนี้บะมงก็ได้มาตัดละมันน้องพี่น้องเกลียมจีทอนแล้วโซนเบิ่งนี่อ่าโซนที่บะม,มงเคยบอกพี่น้องว่าอ่าคางนี้แม่นแนวทางไรล่ะซีตันน้องพี่น้องเนาะบะมงก็ลกบัวร้ายดอกพี่น้องลกคซับด่านละสองตันน้องพี่น้องบะมงก็เริ่มลกคเลยอ่าส่วนก้อนน่ะน,นี่เดือนพฤศจิกบะม,มงก็ได้เริ่มทอนในจุดนี้เนาะจุดนี้บะมงกัดบริายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งกัอ่าโซนนั้นก็ดทอน ในเรื่องจำเป็นนะพี่น้องนอกระมงกับประยากทอนดอกสว่งนันกาทอนไปสมแทมรถแน่แต่กับใส่แน่ปีนี้นอกระลังมาเริ่มทอนอโซนคางนี่เพื่อจะไปเหตุมั่นเสียนเพราะว่าอ่าในเขตประมงนี่มั่นซับพลังหัวสดนี่เพิ่นจะสื่อราคาบสูงไปไดนน้นาอพี่น้องแต่ว่ามั่นอ่ามั่นเสียนหรือว่ามั่นแหงหันเพิ่นสื่อในราคาที่สูงอ่าถือว่าราคาดีเนาะะมงกระเริ่ม ตัดในมื่อนี้กามืออื่นมือพื้นสีทอนกับมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิงสําหรับขางในแนวทางไรล่ะสีตันมาสีใดจักตันแต่ว่ามงมงมทอนไปขางเบิางนี้นี่ท้อนไปแล้วหันไดหกตันเนาะพี่น้องมงมงกะบอ่าใดเก็บอ่าใด้จดไว้ว่าได้จักตันมแมงกะได้ตัดล้ำมื่อนี้กับตัดโบไลด์ดอกพี่น้องเอ้ยตัดประมาณตันกัวกัวสองตันนี่แหละ จะตัดอยู่สัปดาล่ะสำหนิเนาะพี่น้องเนาะเห็ดสัปดาลหนึ่งเธอหนึ่งนี่ทั้งขางนี่บระมงก็ได้ดโรคไปแล้วก็ได,ดแ้แป้งอ่าแป้งหลองมั่นเนาะเพื่อจะเป็นเดินตากมันแหกเนาะพี่น้องสซารับบอนนี่ตัดออกบุหร่รายกะบระมงกะเสียดายนละมันอะไรบ่อยอยากลรดอกกะยานโมท่าน,นเนาะพี่น้องเนาะพอบระมงกะปลูกมาณ เศร้ากุไล่ผุนขั้นว่าชิเหตแต่มันแห่งโมงว่าชิเหตแต่มันแห่งกันยนานโมทันก็เลยจําเป็นในเหตุสัปดาห์ละเทื่อเนาะสัปดาห์ละเทือ่อเอาแต่แทะกับถ่ายเดือนที่หนึ่งถ่ายเดือนมังกรน,นี่แหละโมงจังสีไอ้ลกเต็มทีโรคถูกมือเนาะนี่กอ่าลกทถย่อยลกเถื่ออ่าสัปดาห์ละเทือ่อตัดโบราณออ,อกพี่น้องเลยใน้่วนนี้ก็เอาไปเลยหกตัน กรว่บบาจะลกประมาณ2ตันเนาะเพื่อจะไปเห็ดมั่นเสียนกระบาอัปเดตทางพ่อแม่พี่น้องเบิ่งในส่วนข้างนี้บ,บรรยากาศยามเที่ยงเนาะพี่น้องเนะาะสำหรับโซนมโอนิบมงีตัดออกไปกละมั่นกระบดิเก็บไปดอกพี่น้องเลยกาโมนิเก็บไว้เนะาะเพราะว่าเก็บไว้กา ใส่งานโมไดฮะเนี่ยเป็นลำมันที่ผสมบูรณ์สำหรับลำมันที่บำรุงตัดในมือนีบำรุงกับสิเก็บไใบการบูดซื้อๆนาะพี่น้องการบูดซื้อๆบำมงกับโบได้เอาไปเหต่อนพันธุดอกการบูดไปซื้อๆบำมงจะเอาไปเหต่อนพันธุ์แท้ๆกากตกอยู่ประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์หรือว่าท้ายเดือนกุมภาพันธ์ผลในพี่น้องเลยเก็บไว้การบูดซื้อๆเสียดาย มียังษนอตพี่น้องเหมือนีย่ประมงกะมาอัปเดตพ่อแม่พี่น้องเบิง้งอมงเหลื่อมตัดเหลื่อมลกแล้วสําหรับโซนเหมือนีแนวทางไรล่ะซีตันตลกไปแล้วประมาณไรก,กลัวๆนี่แหละพี่น้องก็ได้อยู่ประมาณหกตันได้อยู่ประมาณหกต,ตันพี่น้องเลยแล้วช้หรับมือท้อนเดี๋ยวปะม,มงสิมาทายพ่อแม่พี่น้องเบิ้งเด้อว่าพวกมันสิเป็นจังไงสำหรับขังนี้ แต่ว่าในโซนขางนี้กาถือว่าเจอแล่งนอกพี่นอกมะมงปลูกกเจอแล่งมะมงแต้ปลูกในช่วงที่แรงนอกปลูกเดือนกุมภาพันธ์ที่ชิหาเดือนกุมภาพันธ์มะมงเริ่มปลูกกะปกลูกหลไรก็ม,มุ่มี้นต๊มาเลยสําหรับหาไรครับปลูกกเจอปัญหาแรงฝ้นมาต๊ เจอปัญหาแหล่งฝนมาตกประมาณชองเดือนมาเจอฝนทีเศร้าสามเศร้าสี่ไม่ารนพี่น้องแหล่งชองเดือนกะประมาณเจ็ดสิเป็นยังไงสีดกสีใหญ่กะเดี๋ยวบงสีไทยเบิ้งได้พี่น้องเด้อนี่กระต่อมันเก่าตัวใต้แหงเหวนี่กระย่างยู่เนาะพี่น้องสมแซมกะน,นี่แหละพี่น้องเลยเจอแหล่งร้ายสำหรับทางนี้จังหวะประมง อาเห็ดเป็นแนวทางไรล่ะสีตันค้างนี่ถือว่าเป็นมั่นหลอดตายเนาะพี่น้องเนาะสำหรับโซนนี่สำหรับคลิปนี้มาโมงกะสีขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อมาโมงกะขอฝากส่งนิดหน่อยเข้ามาโมงนิดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับโมนิก้ามาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งสีขอลากันไปสำหรับน,น้องเนาะมาโมงกะขอขอบใจทุกการติดตามก,การถับส้มเด้อพี่น้องเด้อทุกคอมเมนต์ บอกกันไม่ขบหนะเด้อพี่น้อง